สวัสดีจ้าชุมชนต่างจังหวัด มื้อนี้ก็ได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าบ้านคำคานี่เป็นจั่งใดลำบากอยู่เด้พี่น้อง ยากนำโควิดสิบเก้าโอ้ยเงิดหลายก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าชุมชนต่างจังหวัดก็บ่ทันได้มีคนเข้าคนออกกะด้อดอกว่ามื้อนี้บ้านก็เงียบอยู่จั่งซี้ล่ะบ้านนอกนี่ล่ะหม้องคนผ่านก็ได้เงียบดีอยู่แต่ก็เงียบจั่งหนึ่งเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยกับโรคโควิดนี่ก็ไคอยู่ดอกหว่าอยู่บ้านนอกไคก็อยู่ในเมืองอยู่ผู้อยู่ในเมืองติเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอาเพิ่นก็สิอยู่ยากเนาะอันนี้มาถ่ายอยู่โรงเรียนดอกจ้าเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดสอนอยู่เนาะเกี่ยวกับโรคโควิดนี่ล่ะเพิ่นก็เลยยังปิดอยู่ก็เบิ่งดอกไม้ดอกไหลไปนี่ละต้นโพธิ์นี่ก็อายุร้อยกว่าปีแล้วเดะเพิ่นก็เฮ็ดศาลเฮ็ดหยังไว้หั้นล่ะว่าต้นเพิ่นใหญ่ใหญ่ อยู่โรงเรียนนี่เพิ่นก็ ปลูกหลายอันหลายแนวอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เด็กน้อย ก็ถูกสั่งปิดเนาะ ก็พอดีฝนตก ก็เลยบ่ได้มีคนมาเบิ่งมาแยงล่ะ ให้ธรรมชาติแยงเอา บักนาว อันนี้ก็บักนาวโบราณล่ะ อันนี้เพิ่นก็เลี้ยง ไก่ไข่ หลายร้อยโตอยู่เดะอยู่นี่ เพิ่นก็ได้มื้อละ สามถาดสี่ถาดอยู่ อันนี้มันก็สิเริ่มแก่โตแล้วนั่นแหม ก็บ่ค่อย ออกไข่กะด้อดอก <coughs> ชมสวนผักเพิ่น เพิ่นปลูก ผักงามงาม เบิ่งผักอันนี้ ปลูกบักเขือ ผักอีตู่ เพิ่นปลูกหลายอันอยู่ กินก็บ่เบิดล่ะว่า ก็บ่ได้ซื้อจักอย่างดอก บักพริกบักเขือโหระพา เพิ่นก็ปลูกเบิดซุอัน บ่ได้ลงมารด บ่แม่นสิสองอาทิตย์แล้วบ่ แต่ว่ามันก็ดินยังชุ่มอยู่นั่นแหม ฟ้าฝนก็ฮอกก็เบยออก ตกมาเป็นอาทิตย์คือกัน เบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งเพิ่นเตี้ยเตี้ย อืม หน่วยงาม เพิ่นก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ นักเรียนก็บ่อึดกินล่ะว่า คันโควิดเป็นจั่งซี้นี่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดมนุษย์สิบ่สูญพันธุ์คือไดโนเสาร์บ่ อืม อันนี้นี่เป็นน้อยหน่าตะลำ บักเขียบตะลำ เบิ่งหมาก นะเข้าบ้านละบัดนี้ บ้านก็จั่งซี้ล่ะจ้า โอ้ยข้อยละงามเก็ดลิบเก็ดแล่น พวงยาวอุบาท งาม เบิ่งดอกขจร เห็นบ่น้อ บ่เห็นละดอกมันอยู่สูงโพด เบิ่งยาก แหนแดงนี่ก็ดีดี แผ่ไวไว คราวเดียวแผ่คราวเดียวแผ่ อันนี้เอาออก อ่า สี่มื้อเที่ยหนึ่งเดะ เพิ่นก็เต็มถังคือเก่านี่ล่ะหวา แหนแดง มีประโยชน์กับต้นไม้แท้เดะ เบิ่งห้างนก อันนี้กระชายขาว ซื้อเขามากินละว่าเอาหัวมันลง ฝังดินไว้ เกิดดีปะเนี่ย ก็สิได้เอามาใส่ตัวบัดนั้น กระชายขาว เอาแล้วนะจ้า คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า